อาหารจีนแต้จิ๋วในตำนานมีทั้งห่านพะโล้ปลาต้มเผือกกระเพาะปลาน้ำแดงราดหน้าก็ต้องฮกกี่โภชนาเลยค่ะขอประเดิมด้วยจานเด็ดที่สุดกับห่านพะโล้คัดไซส์มากำลังดีมีทั้งเนื้อทั้งเลือดทั้งไส้จิ้มน้ำจิ้มพริกน้ำส้มเนื้อห่านนุ่มไม่สาบหอมกลิ่นพะโล้ไส้กรอบเด้งไม่เหนียวล้างมาสะอาดส่วนเลือดนุ่มกำลังดีไม่เละเกินไปค่ะกระเพาะปลาน้ำแดงจานนี้ใส่เนื้อปูมาด้วยรสชาติไม่เค็มไม่หวานเกินไปใช้กระเพาะปลาแท้ๆอร่อยมากค่ะเนื่องจากเก้งเป็นสัตว์สงวนจานนี้จึงขอเป็นแพะผัดขึ้นช่ายแทนนะคะเนื้อแพะไม่มีกลิ่นสาบผัดกับขึ้นช่ายและขิงซอยมาเป็นเส้นๆเผ็ดนิดๆค่ะขนมผักกาดของกินเล่นของคนจีนแต้จิ๋วเป็นหัวไชเท้าทอดค่ะแต่ความพิเศษของที่นี่คือเขาใส่เกาลัดด้วยจิ้มน้ำจิ้มซีอิ๊วดำกรอบนอกนุ่มในมีเนื้อไชเท้าแบบเต็มๆเลยค่ะแหกกึ้นเป็นกุ้งผสมมันหมูห่อด้วยฟองเต้าหู้เอาไปทอดจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยฟองเต้าหู้กรอบส่วนข้างในเนื้อกุ้งเด้งเหนียวอีกจานที่ขึ้นชื่อคือก๋วยเตี๋ยวราดหน้าทะเลค่ะในจานนี้มีทั้งหมึกแช่หมึกสดกุ้งแชบ๊วยและนี่เนื้อปลากระพงทอดส่วนตัวก๋วยเตี๋ยวหอมกลิ่นคั่วกระทะอาหารทะเลที่ไม่มีกลิ่นคาวเป็นอีกหนึ่งจานที่ชอบมากค่ะปลาจีนต้มเผือกหรือปลาซ่งฮือเป็นปลาน้ำจืดเขาใช้ส่วนพุงปลาทำให้ไม่มีก้างเล็กๆหอมกลิ่นเผือกและน้ำมันต้นหอมเจียวมากๆเลยสามเมนูที่โดนใจของมาดามตวงเบอร์หนึ่งขอยกให้ห่านพะโล้เลยค่ะตามด้วยปลาจีนต้มเผือกและกระเพาะปลาน้ำแดงร้านฮกกี่อยู่ซอยจุฬาสามสิบสี่เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครึ่งจอดรถได้ที่อุทยานจุฬาร้อยปีค่ะ